แล้วเนาะ
เออสำนันนะแล้วแต่เจ้าเลย
เอามาแบบนี้
เจ้าเลยแล้วแต่เจ้าเลย โอ้ปัญญาแบบเก้าอี้เมื่อกี้นี่
เออเป็นยาปอกเก้าอี้แล้วก็ไม่ได้แล้วก็นั่งยองๆโต๊ะ
ข่อยแห้งนั่งกับพื้น
ลูกดูเหมือนกันนี่ดูเอามามัดใส่ดากไว้เลยหาเชือกมามัดไว้
เออก็เห็นอยู่เกาหลีนะเขาเอา
เก้าอี้น่ะ มาติดดากไว้เลยลูกมันก็จังได้ไปทำกันโนด
จำนี้แล้วเนาะปัจจุบันเนาะ
มาดาม มาดามมาซอยเพิ่นบอกมาดาม
ลืมวิชาขึ้นชื่อ
โอ้ยคันคนที่ซอยน่ะบ่ได้เอิ้นยากหรอก
มานี่จะจับมือผูก
เห็นบ่
ว้าย
คันคนที่ซอยบ่ได้เอิ้นยาก
อ๋อ
กูบอกว่าเอาคลิปเก่า แต่เก่าก็ผัวมันพาเฮ็ดนั่นนี่ละ
เอามีผัวละติ
ได้แล้วเนาะ นั่นคือเจ้าเลย
เฮ้อ อึ้งเสยป่ะ
คลิปเลิกฟ้า
กินข้าว กินข้าวปิดเสียง
มาทั้งคุณมาทั้งที่ โอเคปะ
โอเค
โอเค ไปเลยลุย
เพื่อมามัดไว้
สวัสดีค่ะอยู่กับช่องอุแม่น้องมิวนะคะ
ตามเรา
เอาเด้อบานนี้
ตั้งคือกันเนี่ยกันเอาคลิปใหม่ก็มันน้อยคนต่อกันถ่ายนะ
อ๋อ
เอาหลายคนมาเนี่ย
ผมข่อยทายข่อยผู้เดียวเด้ข่อยนั่งทายข่อยเฮ็ดงานผู้เดียว
ปุ๊ตั้งคือกันเนี่ย
เฮ็ดงานหลายๆคนข่อยบ่ทายเด้
ทำงานคนเดียว
อ่าซอยเดียว
เออข่อยต้องสร้างภาพเด้
บอก
เออ
ดูดิมันทำงานอยู่คนเดียวเหรอ
เออ FC ก็จะได้เรียกโตนข่อยเด้
บอก
เก็บหลักฐานไว้หมดแล้ว
โอ้คือให้ บ่าวบ้านนาเฮ็ดงานผู้เดียวบ่สิว่าเด้บัดทีนี้ พวกเจ้าถึกว่าเด้บัดทีนี้ข่อยได้หน้าผู้เดียวบัดนี้
เจ้ากระพันเฮาเด้อปัจจุบันเด้อ
โอ้สายย่อ ตะลิง เอาได้เฮ็ดจังดีเด้อจอนสินเจ้าเด้อโทรศัพท์เจ้าสายย่อเด้อ
ฝั่งนี้เจ้ายาว
เอาจักเจือ
มันไม่
หน่อย ฝั่ง
อันนี้หรอกมันได้สีแดงอยู่
จากเล่าล่ะ แบ่งกับแบ่งบ่ถือเด้
แบกให้มันถูกอย่างนี้ย่านี่
เห็นบ่นี่เขาเจ้ามันได้มัดพุ่นน่ะ
ไอ้นี่มันจะมัดยากเข้าใจไหมมันจะหมุนยาก
แม่บอก
ขนาดเพิ่นได้มัดอันเดียวนึง นี่
ซ้ำเลยซ้ำนี้บอกอ้าวกะนี่ซ้ำ
สมมุติว่า
สมมติว่า
ได้นั่นน่ะ
สมมติว่า
เห็นบ่ได้บ่บัดนี้ยาวบ่บัดนี้
ยาวแล้ว
เออ
นั่น
จำนั่น
ซ้ำนี้แหละ ว่าได้แล้วอันหนึ่งละ
ดึงไอ้เข้าขอบเลยเด้อ
จับประคองมันก่อน
ดึงเข้าขอบมันไม่ได้ไอ้แม่ดามเลย
ยังไง
คือแบบว่าถ้าอันไหนมันบ่ดึงสิคือยังเห็นบ่โตก็ดึงไปจังซี่
อ๋อดึงมานี่บ่
เดี๋ยวดึงให้มัน ดึงให้มันจำ
ดึงมาให้มันในอยู่
ดึงเข้าครอบนี่บ่
มุม ดึงเข้ามุมให้ได้
ได้แล้วเนาะจำนี้เนาะ
แม่น ก็หมุนให้เขาเจ้าอีกแน่นี่นะโอ้ยหมุนอันก็บ่ได้ครบพ่อรอบเด้อนี่ไม่ใช่อันนี้
เขาได้นะ
เอาเด้อบาท
เขาได้นะ อยู่เนาะสู
เอาปูนมาแล้ว
ไล่กลับแล้วมายาม
อันนี้ ยังบ่ทันได้อันนี้อยู่รถปูนมาแล้ว
มัดคาดเทินเจ้า อันเทไปถาได้เดี๋ยวอันข้าน
สวมที่หลังอะ
<laughs> ว่าง ว่างลงดอก เอาถ้าไอ้เขาเจ้าเทถนนเขาเจ้าให้เทปูนก่อนเนี่ยเขาเจ้าค่อยว่างไว้เมียด
งั้นมา
แล้วเขาก็ไปกดลง
เด้
แต่ว่าไว้เมียดเขาเจ้ามันหนัก
เอามากับแม่พูดเลย
โอ้ยเล็กนี่แหละใหญ่กว่านี้อีก เล็กไว้เมตร
ไว้เมียดเขาเจ้ามันหนัก
ขอไว้พร้อมหมดแล้วบัดนี้
เออ ว่างแล้วก็กดลงเมื่อจมเนาะ เขาเจ้าเทน้ำเปียกๆ มันเคยอันคือแบบว่าเขาเจ้าย่านปูนมันทับไว้เมียดนะ เข้าใจว่าใหญ่พี่
ไม่เข้าใจเลย ไม่ใช่งานที่ถนัด
มาธนะคืออะไร
อัน นี้ก็ต้องอยากจะตะหลิว
ลำ
ล่ำ
ล่ำงานถนัดเล่านะ
งานถนัดกับล่ำ
เออ
ลุงสร้างเราสิมาคอยเมื่อคืนรถเมื่ออยู่นี่
เอา ข่อยก็นึกว่าเจ้าไปน้ำเหล้าเด้ข่อยนึกว่าเหล้าเอามัดเจ้าไปแล้ว
โตมัดได้คอยประมาณ
เอาไปส่ง กกอก
กันญาติเล่าให้กันเมื่อก็เอาหมาออกมา
ไปส่งรถแล้วนะเพิ่นสิได้ให้หานะ
ดังนี้มาแพ้กันเมื่อเช้านี่
เออ
กันกับญาติเล่าชวนกันเอาปล่อยก็เอาหมาออก
ทำทาปล่อยหมาออกสิ เออ
แล้วก็มาหาเชือกให้กันได้
เออ
คอยไว้เอาไว้ใส่เนาะญาติอาชีพเพิ่นไปหาบ่เห็น ตัวหนึ่งผูกตัวหนึ่งบ่ผูกแล้วบัดนี้มันไม่มีเชือกเนาะตัวนี้
ตัวเมียหั่นน่ะ ถ้ามัดตัวเมียไว้ตั้งไหนไอ้ตัวผู้ก็บ่ไป
ตัวเดียว มันบ่ไปก็มาตัวเมียไว้
สุเทือตัวผู้นะไม่ตัวผู้มันแล่นนะตัวเมียตัวเมียมันพาแล่น
เออ
สุเทือหั่นน่ะ
นั่นล่ะแม่น
ตัวอ้วนนี่นะ
บัดนี้บักอ้วนน่ะบักผู้
ตัวอ้วนน่ะตัวผู้
ตัวจอยน่ะตัวเมีย
มัน น่ะแล่นน้ำตัวเมียตลอดตัวเมียมันพาแล่น
แล้วก็เลิกกันเลยทำท่าเอาหมาออกมา
เออวางแผนน่ะ
วางแผนแล้วกันบ่อยากเมื่อน้ำเล่า
เออ อย่าในเมื่อ
อย่าได้เมื่อ
อยากไปอยู่จำปาดงถาวร
แล้วก็บัดนี้ก็ กันก็อันกันก็เอ็ดอันนั้นก็
ช่างดูคลิปนี้นะลุงช่างดูคลิปนะลุง
เล่าก็ไปเลยแล้ว
เจ้าเห็นคลิปมาเด้อลุงเด้อ
ช่างโดนหลอก ลุงช่างโดนหลอก
เล่าก็ไปแล้วแล้วบัดนี้ โอ้ยาสิเฮ็ดน้ำหมาสองเสียเพิ่นว่าไปแล้วมันนะไปเลย
เออ ไปแล้วเด้อ
สบายแล้วบัดนี้บัดฮอดว่าก็กอกโทรมาหาหายกันบัดนี้
<laughs>
ให้หยัง
หายว่าชื่อเจ้าก็มีเจ้าคือว่ามาเซ็นเพิ่นว่า
เออ
แต่ยาแล้วข่อยมียมือ
เออข่อยบ่อยากเมื่อแม่ติข่อยมีงานล่ำแม่ติ
ข่อยมีงานล่ำมื้อนี้โอ้บ่ให้มีงานล่ำจัก7มื้อนะกว่าเพิ่นว่า
<laughs>
ก็มีคู่มืออีหลี
มันก็มีคุกวัน
มือบ่จ้างก็จ้างเจ้าของรับบ่ได้เนาะ
เฮ็ดจังได๋ คนท่วงหัวกกอกเพิ่นหายกันอีแยนว่าซื้ออีแม่ก็ได้คือเจ้านั่นล่ะเพิ่นว่า
อีหยังอีหยังนะย่าอีหยังที่เจ้าบอกว่าอีใหม่พัชรีนะ
อ้าวอีแม่จะลิ
บ่ได้แม่นเป็นบ่ได้แม่นขี้เหล้าติ
อีแม่จะลิปกติก็ข้อยก็บ่แม่นคนขี้เหล้า อันมันมีงานจังได้กินบังเอิญมันมีคู่มือก็เลยได้กินคู่มือ
แต่แม่นตัว บ่มีงานก็บ่กินเลย
อันนี้ อันนี้กับ
อันนี้
มีงานคู่มือก็ได้เล่าคู่มือ
อันนี้ก็ปกติก็ว่าไม่ก็อยาก
ก็บ่ได้เป็นคนมักล่ำปานนั้นติ
เพราะนั้น
ล่ำตามตอนมีงานติ
เด้อ
บังเอิญมีงาน
บังเอิญมีงานซุมื้อ
ได้เล่าคู่มือ
ก็เลยได้รับ
ว่าจังซั่นติยาย
เออไว้ก็เห็นว่า
เจ้าก็ต้องคืออีไม้พัสลีแหละไอ้ชิด
เออ
บังเอิญ
สิเด้อชิด
เมื่อยคู่มือ
หมดแล้วบ่
แล้วเราพันไปอีกข้างด้านนึง
เอ้ย ถามไปตัดมาอีกนะ อีกฝั่งนึงอะไรท่านได้มัดด้วยนี่
บ่พอวะ อีกฝั่งของพระจันทร์
ลวดเบิดแล้ว
ตัดเบิดหรอบ่
ตัดเบิดลวด
นั่นเขายังไงมัดก่อน
อีกด้านหนึ่งท่านได้มัดอยู่นะ
ตัดเบิดแล้ว ไม่อย่างเดียว
บริการแล้วเว้ยที่พาไปซื้อบาทนี่
เออก็จังว่านั่นล่ะก็ คิดไว้อยู่เอ๊ะพอดีแล้วมีพระใหม่เฮา ได้
เขาก็ได้ไปฮะ
ขับรถไปใส่บาตรไป
จอบเขาไปสอบ
นั่งเล่นกับพระ
15 มื้อเนาะ
15 มื้อ ไปซุมื้อเลย
แน่นะมันอาจจะ
บ่แน่ดอกเขาอาจจะ
กะยาดอกลายก็หันกะยาดอก
ลาก็หันก็ไป
ลายก็หันกะยา
ได้ภาษาก็ดี
ไปจากพรรษาหนึ่ง เจ้าคิดว่า
คือว่าบ่มีไผพาไปก็คือน่ะ
พ่อใหญ่ เจ้าคิดว่าพ่อใหญ่สร้างสิไปน้ำเฮาเอา ป้าแตนก็สิไปเลยเขาว่า
บ่ไปเป็นไป
อ้าวเพิ่นเจ้าภาพบวชเนาะ
ไปไป ไปไป
เฮาไปใส่บาตรซื้อบาตรเฮาบ่ได้ไปจังหัน
ไปเมื่อไหร่นี่ วันที่10 บอก
เออไปซื้อบ้านซื้อ
วันที่10 หรอบอก
แต่วันที่10แล้วเนาะ ก็เริ่มไปแต่วันที่10แต่พระบวชไปละ
แต่วัน 9แล้วก็10แหละ
เพิ่นบวชวันที่9 ยามมื้อเช้า
อ๋อยามมื้อเช้าวันที่ 10
เฮาไปซื้อบ้านเฮามาไหว้อยู่ปุ๊บมันไม่ได้เหินดอก
เฮาไปใส่บาตรเฮาบ่ได้ไปจังหัน
เฮาไม่ได้ไปจังหัดจังหันโอ้ยสายวัดป่านะ
บ่ เออ
ตามหมู่เขาไม่แล้ว
ใช่ป่ะ
ซัวเพิ่นสิย่างอ้อมบ้านเนาะ
เพราะว่า
เฮาคำพาเดียวมาเอ็ดเวเด้บัดนี้
ต้องรอทุกคน
อยู่ทางนั้นเด้อมาคนละคันเด้อ
ฮะ
คนละคัน กลับด้านกลับด้าน
คนละอะไร
แล้วบ่ทันได้หมุนอยู่
กลับด้านตั้งขึ้น
ยังไม่ได้หมุนเบิด
โอเค ลืมข้าวก่อน
ให้คำมูลเบิดซะก่อน ลุกกันไป
เผื่อนะเด้อ